สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูอะไรอย่างหนึ่ง คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็คือผมตื่น ขึ้นมาแล้วผมจำฝันของผมได้นะครับ ว่าผมฝันว่าอะไรนะเดี๋ยวผมจะ search ดูนะครับ <coughs> ฝันว่าเห็นพระจันทร์หลายดวงนะครับผมเรามาดูกันว่า มันจะ ดวงของเราเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะย้ำนะ ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยดี หากหนักใจเรื่องใดก็ตาม ควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา ชีวิตราบเรียบ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง พูดจาต้องระวัง เพราะมีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีอยู่ตลอดเวลา โอเค ผมว่าไอ้ใส่ร้ายป้ายสีนี่มันน่าจะมีนะ ผมไม่รู้สิมัน โดนตั้งแต่เสียต้นปีเลยไอ้ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยนะผมเป็นอะไรไม่รู้นะ คือมันอาจจะตรงกันไปหรือเปล่า <laughs> เอามาดูความรักกันดีกว่าครับผม คนรัก ไปไหนมา คนรักไปไหนคุณไปด้วยเอ้ยแต่ยังไม่มีนะ แต่ไม่ว่าคุณจะแอบเจ้าชู้ หวานเสน่ห์ไปทั่ว คุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิท และอาจจะพัฒนาต่อไปเป็นแฟนในอนาคต คุณมีโอกาสที่จะได้คู่รักเป็นคนต่างชาติ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ผมเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ ก็เลย ไหนๆก็มาทางนี้แล้วไหนๆก็มาเวนี้แล้วเอาขอคนญี่ปุ่นได้ไหมอะไรเงี้ย ดวงการเงินครับมาดูดวงการเงินกันบ้างนะครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยใช้เงินนะ ได้ลาภจากการพนัน <laughs> อันนี้ไม่ตรงฮะ เสี่ยงโชคโอกาสแบบนี้ มีไม่บ่อยครั้งน่าจะลองเสี่ยงดูบ้างไม่เอาอะคนทำงานเป็นลูกจ้าง เขาจะ สั่ง หยุดกระทันหัน หรือเลวร้ายจนกระทั่ง เลิกจ้าง คุณทำธุรกิจอิสระมีโอกาสเจริญก้าวหน้าอย่าง โอ้อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะ ผมว่า ลบอันนี้ออกก่อน นี่ไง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 นี่ การฝันเห็น ดวงจันทร์หลายดวงบนท้องฟ้าหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าความหมายคือ ฝันเห็นพระจันทร์เต็มดวงหลายดวงบนท้องฟ้า อันนี้ไม่เต็มไม่เชิงเต็มดวงนะมัน จะพูดอย่างดีว่ามันเป็นเหมือนเสี้ยวอะ พอเอาโทรศัพท์ซูมเข้าไปอะไรเงี้ย มันก็เป็นเต็มดวงประมาณนั้นแหละ แสดงว่าการกระทำของคุณจะส่งผลร้าย อ๋อ คุณกำลังแสดงความปรารถนาที่จะย้อนเวลา กลับไปและทำ สิ่งที่แตกต่างออกไป คุณต้องกระตือรือร้นมากขึ้น และเป็นบวกมากขึ้นในบางสถานการณ์ชีวิตของคุณ ย้อนเวลากลับไป ปรารถนาที่จะย้อนเวลากลับไป รู้ได้ไง <laughs> รู้ได้ไง ถามจริง โอเคครับผมก็ มันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ฮะ ก็ คนที่ โสดแต่หน้าตาดีก็มีตั้งเยอะตั้งแยะถมเทไปนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็ค เดี๋ยวไอ้เรื่องนั้นเอาไว้วันหน้า และไอ้เรื่องอะไรเอาไว้วันหน้านะครับผม ก็วันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีบไปสอบแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ